สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม ช่วง ตามหาบ่อปลา เส้นทางชีวิตคนหาปลาในเช้าวันนี้ครับพี่น้อง คุยกันว่า อยู่บ้าน หนองบัวกอง ตำบล บึงพะไลอำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมานะครับพี่น้อง เห็นแล้ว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  เห็นคุยกันว่านะฮะประมาณขนาดนี้ครับพี่น้องอีก3 กิโลจะถึงสี่แยกหนองโกบาลนะครับป้ายนี้เขียนว่า อำเภอบัวใหญ่ อำเภอคง ผมต้องยูเทิร์นครับพี่น้อง น่าจะใช่ครับบ่อนี้ ต้องดูหน้าตาเซียนแหก่อนใช่หรือเปล่า ซูมไปเลย ใช่ครับใช่ครับบ่อนี้จะเป็น เสียโรดนะฮะพามานะครับเหมาบ่อเหมาบ่อ มาหารกันหน้าบ่อครับผม เดี๋ยวก็จะเข้าไปสักหน่อย จะมีพ่อใหญ่เขาเกี่ยวหญ้าด้วย พ่อใหญ่ครับพ่อใหญ่ครับขอถามนะครับพ่อนี่หมู่บ้านอะไรครับพ่อ หนองมะกองตำบลอะไรครับ อำเภอ จังหวัดอะไรครับ ขอบคุณครับพ่อครับ พ่อตัดหญ้าไปทำไมอ่ะ เลี้ยงกี่ตัวควายอ่ะ
6 ตัว
6 ตัว เขาเรียกว่าหญ้าอะไรครับพ่อ
หญ้าหวาน
หญ้าหวานเหรอ อ๋อครับโชคดีครับพ่อครับไปก่อนเด้อ ข้อมูลตรงครับพี่น้องข้อมูลตรง เลี้ยวเข้าไปเลยเลี้ยวเข้าไปเลย ชีวิตเซียนแหนะครับ ลงทุนกันทุกวันเลย สวัสดีครับเซียนหมึกครับผม สวัสดีครับเซียนโรดครับเซียนเบิร์ดครับ
ยายเจ้าของพ่อ
โอ้จะมีรถใครเข้ามาอีกครับพี่น้อง
เอา
เดี๋ยวหาที่จอดสักหน่อยครับผม
ไม่จับฉลากพี่
สวัสดีครับปอนมานานยังครับ วันนี้พ่อมาเปล่า
เนี่ยดูผมไปแป๊บเดียวอ่ะ
สวัสดีครับเซนชิดครับอะไรไปแป๊บเดียว
นี่ไปดูผมไปแป๊บเดียว
ที่ไหนแป๊บเดียว
น้ำแดงนี้สะพานเนี่ย
น้ำแดงสะพานเนี่ยเหรอ
กูน่าจะมาถ่ายคลิป
ไหนดู โอ้โหแล้วไม่บอกโอ้โหข่าวซอยข่าวซอยโอ้โห ครึ่งทางเลยพี่น้องเลย อ้าวรถใครมาแล้วเนี่ย
บ่มีคน ถึงทุกบ้านเลยเนี่ย
อ้าวสวัสดีครับเชิญชวนครับ สวัสดีครับเจ๊ลายครับ เอาแล้วมาแบบไหนไม่ใส่เสื้อมาเลยอ่ะ
ไปหวานปลาขาวก็ได้คนละ2-3 ถุงปุ๋ยนั่นน่ะ
ปาด
ไม่ได้ทำคลิป
บ้านตรงไหนมาล่ะ ใกล้ๆเนี่ยเนี่ย บ้านปลาขาวมา ไหนได้กิโลได้กิโลบ้านปลาขาวมาเนี่ย ได้หลายไหม
โอ้ยได้พวก2-3 โลเนี่ยครับ
ได้ไหมนี่เนี่ย
ครับ
โอ้ปลาขาว2-3 โล
กำลังโดนเลยครับ
วันตรงไหนครับเส้นชน ห่างจากตรงนี้ไกลไหม
ประมาณ2-3 โลเนี่ย
2-3 โลเนี่ย โอ้ไปแอบแซบมาก่อนเลยเนี่ย บ่อนี้นะครับพี่น้องครับ เห็นบอกว่าบึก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 ครับผมสวัสดีครับเสนาครับสวัสดีครับเสนาครับ
กลับมาจากบึงบะไลอยู่ซ้าย มีรถซาเล้งสีมีรถซาเล้งสีแดงๆจอดอยู่เนี่ย
ประมาณ9 คน 10 คนนะครับประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสนบครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สนบเมื่อคืนนอนไหนครับ
ก็นอนที่เดิมมาแหละ งูเข้าห้อง
งู
เป็นงูไอ้ทางมะพร้าว
ทางว่า
หวยลาวมาออก27เลขงูจ้า
ฮะ
25 บาท
กินใส่ข้าวนะมากินบุญ
กินปุ่นเลย
โอ้มีเอาอะไรมากินครับวันนี้
ข้างน้ำบ่
วันนี้ได้ลาบเหมือนเดิม
โอ้วันนี้ได้ลาบครับพี่น้องครับมา
ก้อยส้มก้อยส้ม
ครับผมครับผม
อ้าวเบียร์ตะโลดมาแล้ว
เอาเบียร์มีเบียร์ตะโรดด้วยครับพี่น้อง
ไปพุ่นนู่นเลย
ไปกินข้าว
ไปลิ้น
ขอบคุณครับ
ไปลิ้นขอกินน้ำกันละนี่ขวดเดียว
โอ้ ถือว่าขวดเดียวพูดเราเปล่ายังไง
สโรดครับขอข้อมูลนะครับนี่บ่อหารยังไงครับพี่น้องครับ
บ่อหาร คนละ680 บาท
680 บาท
9 คน
9 คน
400
โอ้
เดี๋ยวก็700
บ้าน
แค่เท่านั้น
เดี๋ยว
เขาดูดีหรูจังเลยครับบ้านเขาอะ
ว่าถึงพวกละ400นี่แหละ อันนี้บ้านพวกอะไรนี่
เสียหลายเสียเลยครับพี่น้อง ได้ปลาขาวมาด้วยเหรอครับเนี่ย
ปลาขาวปลาขาวครับ
ประเดิมปลาขาวก่อนแล้วจะมาดึงปลาบึกเหรอครับ
ครับดึงปลาขาวแล้วเราก็จะมากลับมาดึงปลาบึกกัน
ดึงปลาขาวเสร็จจะมาดึงปลาบึก ไหนล่ะไม่เห็นมีบ้อนมีเบิ้ลเลยครับพี่น้องเอ้ย ดูปลาสักหน่อยนะครับบึก ธรรมชาติของบึกนี่เห็นคนนี่จะต้องบ้อน น้องมันบ้อนมั่งยังเนี่ยปลาบึกเนี่ย น้องเห็นมันบ้อนมั่งไหม บ้อนเหรอ บ้อนจากปากนะครับจากปากเซียนครับ น้องมาจากบ้านไหนครับเนี่ย
ชน ถือกับข้าวมาเผื่อด้วยนะเนี่ย
สีดา
ถือกับข้าวมาเผื่ออยู่
ปลาบึกเขาชอบ เดี๋ยวลองโยน ก้อนดินลงไปครับพี่น้อง บอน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 โชว์กล้องหน่อยครับบอน บึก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 
บอกให้กินก็แป๊บซี่ แค่เขาบ่นมึงกับแค่นี่ก็ทำเป็น เงอะงะไปหมดแหละโอ้
ไม่บอนเลยครับพี่น้องเดี๋ยว รอดูสักแป๊บครับผม
ได้ที่กับพัน โอ้โหบอกว่าเขาลังหาเขาแก่เขาช่วงนี้มันกำลังวุ่นน้ำแดง
ไหนก็บอกไม่ผ่าน
เส้นแหก็เตรียมตัวครับเตรียมตัวครับ
ไม่ผ่านบ้าไอ้บ่อใหม่
เตรียมตัวกินข้าวก่อน
เตรียมตัวกินข้าวก่อนครับ
มาพี่น้องมา
ครับผมครับผม
ครับ
เดี๋ยวรอปลาบ้อนนิดหน่อยครับปลาไม่บ้อนผมไม่ไปกินข้าวดอก
ขวายูทูบเบอร์ไม่พอ
คนที่เตรียมมากอยพูดน้อยบอกนะ เว้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเพื่อนเตรียมมากอย
พอมาตอนเช้านี่เห็นปลาบ้อนไหมพ่อ ปลาบึกดิ ไส้ใหญ่ไหม
4-5 โลเนี่ย
4-5 โล ก็จะมีนะฮะจะมีครับผม มีรถเซียนเข้ามาอีกหนึ่งเซียนรถใครเอ่ย รถ เสือชิดพันไร่ครับ ชิดโดเรมอนชิดพันไร่
ขาด <laughs> ชิดมือขาด
เจ๊ไรเมื่อคืนนอนไหนฮะเนี่ย
ตอนบ้านค่ะ
อ๋อนอนอำเภอโนนสูงใช่ไหมครับ สวัสดีครับเซนชิดครับ
ป่วย
มาคนเดียวเหมือนว่าลูกเนี่ยมา
รอปลาบ้อนยังไม่ เสนอหน้ามาเข้ากล้องเลยครับ
โอ้ยว่าผมไปตื่นปลาข้าวผมที่ทหารตื่นขึ้น
ถามจากปากเซียนแล้วก็มีบ้อนขึ้นมาครับพี่น้อง
ว่าบัดเล็บขอบผานะสายนะมันก็ขาดเบิดเลยมือไปบ้างข้างหน้า เครื่องตัดเข้าไปปึ๊บเนี่ย ไปนี่เลยได้หอดกระดูกเลย ย่อยเต้เสดีแต่ว่าขาดออกจากกันนึงมา บริวารเนี้ยโดนด้วยหมด
โอ้ยเราวันนี้ที่น้ำใจนั่นนั่นคือสุดเลย
เอาสิวันได้อยู่นี่คือว่ามือบัตร
บ่ได้เลยว่าเบิ่งคือนี่แหละ ว่าเบิ่งเจ้าบวชนี่แหละว้า
ไม่บอนโชว์ตัวเลยครับพี่น้อง เสียนก็ซ่อมแหครับพี่น้องไม่รู้เขาไปลุยที่ไหนมาเนี่ย ไปดึงที่ไหนมาครับเนี่ยศึกอยากขนาดเนี้ย
เจจะโดเข้าไป
เจอจะโดเหรอ
เจจะโดเข้าไปไม่เหลือ
พ่อมาจากบ้านไหนครับพ่อ
มูลสำราญครับ
โนนสำราญชัยภูมินะ อ๋อ
มูลสำราญบ้านค่าย
พ่อบ้านค่าย หลายเซียนฮะผมพาไปดู มุมอาหารของเซียนแหมั่งครับผม บริเวณนี้นะฮะเดี๋ยวขออนุญาต ซูมไปรอบๆบ่อนะครับพี่น้อง เบื้องต้นมาก็ บริเวณนี้บ่อนี้ บ้านหลังนี้จะเป็นผู้ใหญ่บ้านที่นี่นะฮะ บ้านหนองบัวกอง ตำบลบึงพะไลอำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมาครับ บรรยากาศประมาณนี้ครับพี่น้องเส้นแหงเรา
นี่ก้อยบ่มีก้อยบ่ มีก้อยบ่กินก้อย
ไปส่งมาแล้ว
ก็ถอดรองเท้าด้วยครับพี่น้องสะอาดสะอ้านเลยบ้านหลังนี้ บ้านผู้ใหญ่บ้าน
ปลาลิ้นหวาน
ข้าวปลานิล ข้าวปลานิลตัวละโลสองตัวสาม
ดูอาหารเซียนแหนะครับวันนี้
แก้วเดียวเลยขวดเดียวเท่านี้นะ
เมื่อวานนี้ผมถ่ายเขานั่งกินข้างถนนครับวันนี้เขา ยกระดับครับ
<laughs>
วันนี้ยกระดับเหลือเกินนะครับ
มันดึงมาบึกครับ
น้อยเขาต้องกินแบบนั้นแหละพี่น้องวันนี้ปลาบึ้ง
โอ้ ถ้าเขาไปดึงปลาบึกเขากินแบบนี้เนาะ
นี่เป็นในบ่อหลวงพ่อโรดครับก็เลย ท่านเจ้าอาวาส ก็เลยมีอุปกรณ์
ผมจะขออนุญาตนะฮะปิดกล้องไว้มุมอาหารของเซียนแหไว้เท่านี้นะครับเราก็จะไปพบกันด้านการจับฉลากแล้วก็จ่ายเงินประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับสำหรับการรับชมสวัสดีครับ ภัตตาคารเซียนแห